เรื่องนี้เกิดขึ้นมาเมื่อ สิบสาม ปีที่แล้วนะคะเป็นเหตุการณ์ที่ไม่ได้เกิดขึ้นกับตัวนกโดยตรง แต่ว่าเป็นเหตุการณ์ของคุณพ่อ ก็คุณพ่อได้ไปซื้อรถเก่าจากเต็นท์แถวชานเมือง
สนใจคันนี้เหรอครับ เนี่ยเจ้าของเขาร้อนเงินเขามาฝากผมขายครับ
แม่เพราะว่ารถรุ่นนี้มันคลาสสิกดีนะ
อุ้ยคลาสสิกอะไรดูเก่าๆอ่ะ
โหแม่เราไปทำสีนิดหน่อยเนี่ยก็สวยนะแม่นะ
หรอ
คันนี้ราคาเท่าไหร่เฮีย
แสนห้าครับ เชิญเชิญดูข้างในก่อนได้นะครับ ช่วงล่างเลยเนียบเลยครับ ถ้าถ้าถ้าพี่เอาจริงๆผมให้ แสนสองแล้วกันครับพี่ แสนสองครับพี่
แสนสองนี่
ครับ
มีประกันด้วยป่ะ
ประกันเลยครับ ถ้าสนใจเชิญทำสัญญาข้างในเลยครับพี่
อืม ต้องทำสีอีกอ่ะ
ครับเชิญเลยครับพี่ พี่เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
เก่าเก่าพี่ไม่เลือก
หลังจากที่ซื้อรถมาได้ไม่นานนะคะ ก็มีเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้น คุณพ่อได้จอดรถไว้ที่หน้าบ้าน ซึ่งจะติดกับห้องนอน
พอกลางคืน ก็ประมาณสักดึกแล้วนะครับ ก็ได้ยินเสียงสตาร์ทรถ ตอนนี้สตาร์ทอยู่หลายที ก็ลุกขึ้นมาดู ด้วยความกลัวแค่กลัวเหมือนกัน ก็เลยมาบอกว่า หยุดสตาร์ทนาที เดี๋ยวหลับไปนอน ก็เริ่มรู้แล้วว่ารถที่เอามาเนี่ย มันผิดปกติ
หลังจากนั้นไม่นานนะคะคุณป้าซึ่งอยู่บ้านข้างๆกันนะคะ ก็เช้าๆเนี่ยคุณป้าทุกวันจะต้องตื่นมาต้มข้าวโพดขายนะคะ แล้วก็ มีอยู่วันหนึ่งคุณป้ามองไปที่รถที่จอดอยู่ คุณป้าเห็นว่ามีเด็กผู้หญิง อายุประมาณสิบขวบ นั่งเล่นอยู่ในรถ ซึ่งเวลานั้นมันไม่ควรจะมี
เด็กอะไร ตีสามแล้วยังไม่นอนอีกเดี๋ยวก็ไปโรงเรียนไม่ทันหรอก คุณคุณ
อ้าวมีอะไรล่ะครับป้า
โอ้ วันนี้เด็กไปโรงเรียนกันหรือเปล่า
ก็ไปสิครับมีอะไรล่ะครับ
เมื่อคืนนี้ตอนตีสามอะนะป้าจะไปตลาดก็เห็นลูกคุณนี่นั่งอยู่ในรถเนี่ยนั่งเล่นอยู่ในรถเนี่ยคุณ
ตีสามนะป้า
ใช่ป้าเห็นจริงๆเห็นอยู่ในรถเนี่ย
นี่ป้า ดึกขนาดนั้นนะลูกผมนอนหลับหมดแล้วครับ ที่ป้าเห็นเนี่ยต้องไม่ใช่ลูกผมแล้วล่ะป้าจำคนผิดหรือเปล่าป้า
ไม่ผิด อย่างนั้นป้าไปเลยนะ
เหตุการณ์ที่ป้าคำมาเล่านี่ ก็รู้สึกได้แล้วว่ารู้สึกกลัว มาเล่าว่ามีเด็กผู้หญิงเนี่ยเล่นอยู่ในรถ แกก็เห็นอยู่หลายครั้งจนแกไม่กล้าออกมาค้าขายแกตรงนั้นแกต้องเลิกค้าขายไปเอง
หลังจากนั้นไม่นานคุณพ่อเอารถไปซ่อมที่อู่นะคะพอถึงวันที่อู่นัดคุณพ่อไปรับรถนะคะ คุณพ่อก็เดินไปที่หน้ารถแล้วก็เห็นว่ามีเครื่องไหว้ วางอยู่ที่หน้ารถ
ช่าง
โอ้มาแล้วเหรอ อืม
นี่ นี่มีอะไรเนี่ย
อย่าบอกนะว่าเจอผีในรถอ่ะเหมือนแต่ที่พวกผมเจอ มีอะไรก็ได้แต่บอกผมมั่ง
นี่ ช่างเจอเหมือนกันเหรอ
พี่เอาอะไรไหมครับ
เดี๋ยวถ้าจะใช้เดี๋ยวจะบอก
ครับพี่
เดี๋ยวเอากุญแจมาหน่อย เบอร์สิบสี่ เดี๋ยวมาอีกตัวสิเบอร์สิบหกอ่ะ กุญแจมาหน่อยดิ ไอ้เปียก เปียกเว้ย เว้ยไอ้เปียก มึงเอาอะไรมากูวะ เฮ้ย เฮ้ย ผีหลอกเลยว่ะ เฮ้ยผีหลอกเลยว่ะ เฮ้ยเฮ้ย
หลังจากนั้นไม่นาน ด้วยความที่คุณพ่อเนี่ยบ้านเดิมอยู่อยุธยาแล้วก็จะต้องกลับ อยุธยาบ่อยๆแต่ว่า ขับไปเส้นวิภาวดีรังสิตได้ประมาณหนึ่งก็เกิดรถเสียที่จุดจุดหนึ่ง
ทำไมมันต้องมาเสียตรงนี้อยู่เป็นประจำเลยวะ
ก็ไปตามหาช่างช่างอู่มาซ่อมมาดูรถให้มาเช็ครถให้ก็ ไม่หายทำยังไงหาสาเหตุไม่เจอค่ะแล้วก็ จนสุดท้าย ลองดูลองเคาะรถแล้วก็ลองยกมือไหว้ดูบอกว่า ขอเถอะนะเอ่อมีอะไรก็ขอเดินทางไปก่อนอย่ากลับบ้าน แล้วก็ ลองสตาร์ทดู ปรากฏว่าสตาร์ทติดแล้วหลังจากนั้นมา ทุกครั้งที่กลับอยุธยาก็จะเสียจุดจุดเดิม ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเป็นอะไร เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ที่คุณพ่อกลัวมากที่สุดก่อนที่จะขายรถ ก็ คุณพ่อได้เห็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่งอายุประมาณสิบประมาณสิบขวบ นั่งอยู่บนเบาะหลังแล้วก็มองมาที่กระจก ด้วยสภาพที่ไม่ค่อยดีนัก
ความรู้สึกตอนที่เห็นเด็กผู้หญิงในรถนั้นผมก็ ทำอะไรไม่ถูกพูดไงทำอะไรไม่ถูกเลย ก็มือเท้าก็ชาก็ปล่อยให้รถวิ่งไปเรื่อยเปื่อยวิ่งไปจนกระทั่งรถมัน แทบจะดับเองอะเพราะว่ามันไม่มีไม่มีคันเร่งไม่ได้เหยียบคันเร่งอะไรทั้งสิ้น
ภายหลังที่ได้ซื้อรถคันนี้มา คุณสมบัติจึงได้ตัดสินใจกลับไปสอบถาม เพื่อค้นหาความจริงที่เต็นท์รถแห่งนั้นอีกครั้ง
ครับ มีอะไรให้ผมรับใช้ครับ
คือบอกตรงๆเลยนะ ผมก็ไม่ใช่ว่าจะ มาเอารถคืนหรอกนะเพียงแต่ว่าผมอยากจะรู้ว่าก่อนหน้านี้รถคันนี้เคยไปทำอะไรมาก่อนหรือเปล่า
เออมันมันมันมีอะไรเหรอครับพี่
ทุกครั้งที่ผมขับรถไปอยุธยาเนี่ยนะ ก่อนถึงอยุธยาตรงทางโค้งเนี่ยรถผมมักจะดับหรือไม่ก็เสียเป็นประจำเลย ผมสังเกตมาหลายครั้งแล้ว นี่ เฮียปิดบังอะไรผมหรือเปล่าเนี่ย
คือคือพี่พี่เอางี้นะครับคือผมจะบอก เรื่องเรื่องจริงให้พี่ฟังนะ คือรถคันนี้อ่ะ มันเคยไปชนเด็กตายแถวทางโค้งที่รถพี่เสียนะครับ
นี่ จริงเหรอเฮีย
ครับผมผมต้องขอโทษที่ผมไม่ได้บอกบอกพี่แต่แรก
หลังจากนั้นมา ไม่นาน ก็ เริ่มกลัวคุณพ่อก็เริ่มกลัวแล้วก็เริ่มสงสัย ก็เลยหาวิธีที่จะขายรถ ก็มีคนหนึ่งเขารับรับปากที่จะซื้อ แล้วก็ซื้อไป คุณพ่อก็ขายเลยก็ ทราบข่าวมาว่าคนที่ซื้อรถไป ถูกหวยแล้วก็มีฐานะที่ดีขึ้นเรื่อยๆจนซื้อบ้านใหม่ได้